เหตุผลอะไรครับที่ทำให้ LIVERPOOL ของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลนี้ ฟอร์มไม่เข้าฝัก ก่อนที่เราจะวิเคราะห์กันอย่างละเอียด เราต้องรู้ก่อนว่า LIVERPOOL ของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย การเล่นฟุตบอลของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเขาเล่นแบบไหน นะครับวิธีการเล่นเขาไม่เปลี่ยนครับฤดูกาลที่แล้วกับฤดูกาลนี้ก็ไม่เปลี่ยน แล้วทำไมมันถึง ไม่ปังเหมือนเหมือนเหมือนฤดูกาลที่แล้วมาดูวิธีการเล่นก่อนนะเพื่อนๆก่อนที่จะเพื่อนๆจะ มาช่วยกันวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากอะไรวิธีการเล่นของ LIVERPOOL เล่นระบบ สี่ สาม สาม เล่นระบบ สี่ สาม สาม นะครับนี่คือสีแดงคือ LIVERPOOL เอ่อหลักๆเลย shape ในการเล่นจะเล่นตั้งแต่แดนสองขึ้นแดนสามไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือว่าการเล่นเกมรุก เรามาดูขณะ ป้องกันหรือไม่ได้ครอบครองบอลก่อน LIVERPOOL จะใช้การ pressing ที่แตกต่างจากชาวบ้าน เขาจะเลือกใช้การ pressing สามตัวบนโดยใช้หนึ่ง สอง สามแล้วก็ใช้มิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับแบบนี้เขาจะยืน สี่ สาม สาม เลย การ pressing แบบนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของทางเจอร์เก้นคล็อป นะครับโดยใช้เอ่อเรียกว่าปีก ทั้งสองฝั่ง ทำการ pressing แล้วก็กดดัน ทำได้ดีนะครับ แล้วก็ ขณะที่บีบและกดดันให้คู่ต่อสู้เล่นยากคือ LIVERPOOL จะเล่นกดดันแล้วให้คู่ต่อสู้เนี่ย เอ่อเข้ามาบีบและให้คู่ต่อสู้เตะบอลยาวแล้วก็ใช้จังหวะ เอ่อการ transition แล้วก็ใช้ counter pressing เอาชนะคู่ต่อสู้ นี่คือสไตล์การเล่นของ LIVERPOOL ขณะ ไม่ได้ครอบครองบอล การ pressing ที่ใช้ปีกทั้งสองข้างในการ pressing ความ aggressive ความดุดันครบความฟิตครบ นี่คือสไตล์วิธีการเล่นของทาง LIVERPOL อ่ะดังนั้นผมให้โฟกัสไปที่ตำแหน่งปีกปีกซ้ายปีกขวา ผมกำลังจะบอกแบบนี้ว่า ทุกฤดูกาลที่ผ่านมาคนที่ทำงานหนักและทำงานได้ดีในขณะทำการ pressing กดดันหรือทำให้คู่ต่อสู้ เล่นยากออกบอลยาก คือปีกทั้งสองข้างไม่ว่าจะเป็นซาร่า แล้วก็มาเน่ ฟังนะครับ ขณะที่ทุกครั้งเกือบทุกครั้งที่คู่ต่อสู้ได้บอล โดยเฉพาะด้านนี้ คนที่ทำงานในเรื่องของการบีบ การ pressure การกดดันได้ดีก็คือมาเน่มาเน่จะ เลือกวิธีการบีบใช้หนึ่ง mark สองเขาจะบีบเนี่ยแล้วก็ ทำให้ เซนเตอร์หรือผู้เล่นคนนี้ออกบอลไปทาง ด้านขวาหรือด้านนู้นเนี่ยยากมากยากมากพอยากปุ๊บมันทำไมครับมันก็ทำให้นักเตะที่เหลือทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบ รู้ว่า เซนเตอร์ตัวนี้จะต้องเอาบอลมาเล่นฝั่งนี้ก็เลยทำให้เกิดการคาดเดาในการ การอะไรครับในการเล่นได้ อ่านอ่านทิศทางของบอลได้ พอมาตรงนี้ปุ๊บก็ถูกสีแดงเข้ามาลุมอันนี้คือจุดเด่นของทาง LIVERPOOL เมื่อฤดูกาลที่แล้ว นี่ฤดูกาลที่แล้วผมกำลังจะบอกแบบนี้ว่า ฤดูกาลนี้ LIVERPOOL ก็ยังยังเลือกใช้วิธีการ กดดัน แล้วก็ pressing หรือ การเล่น pressing ในขณะที่ไม่ได้เป็นฝ่ายครอบครองบอล แต่ตัวแปรก็คือ ปีก ตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นดีอาร์ตคาวันโย ต้องยอมรับนะครับว่าความ aggressive ความดุดันการบีบหรือการ ลดพื้นที่ ลดเวลาให้คู่ต่อสู้เล่นยากเนี่ยทำได้ไม่ดีเท่ามาเน่ผมบอกแบบนี้ก่อนไม่ดีเท่ามาเน่อย่างเช่นคาวันโยเมื่อวานเนี่ยคาวันโยก็พยายามทำอย่างที่พูดแต่ ความชำนาญไม่พอหลายครั้งถูกส่งออกไปได้พอถูกส่งออกไปได้ปุ๊บมันก็เลยทำให้นะครับมันก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้ ถูกกินตัวไปเลยเนี่ยก็เลยทำให้ด้านข้าง เอ่อไม่สามารถบีบเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ รวมถึงดีอาร์ตด้วยนะครับดีอาร์ต ดีกว่าคาวันโยแต่ว่าการป้องกันดีอาร์ตยังไม่เท่ามาเน่ความ aggressive จังหวะ transition รุกเป็นรับ ซึ่งต้องยอมรับว่ามาเน่ ซาร่าหรือแม้กระทั่งเฟมิโนแล้วก็มิดฟิลด์ทั้งหลายเนี่ยเขามีความสัมพันธ์และเขา รู้ว่าการทำงานของปีกทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นทั้งซาร่าและมาเน่ ทำให้ แดนกลางหรือ back four ทำงานง่าย อันนี้คือจุดเด่นของทาง LIVERPOLL เมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ฤดูกาลนี้ สิ่งที่เราพูดกันทั้งหมดมันไม่เกิดขึ้นครับที่พูดมาทั้งหมดผมกำลังจะบอกว่าอันดับแรก LIVERPOLL มีจุดเด่นในเรื่องของอะไรครับขณะที่ไม่ได้ครอบครองบอลดังนั้นการขาด มาเน่ จึงเป็นเหตุผลแรก ที่ผม คิดว่า ทำให้ LIVERPOLL ในสไตล์เกอร์เกน pressing ลดประสิทธิภาพลงไป